วันนี้ก็มาพบกับรถเข้าใหม่กันอีกแล้ว เอาใจสายเกียร์ธรรมดากันบ้างนะครับ กับคันนี้เลย Honda City 1.5S ปี 2019 นะครับ เกียร์ธรรมดา ภายนอกสีขาวสวยเนียนกริบพร้อมกับกระจังหน้าโฉมใหม่ไปเลย และที่สำคัญออกรถกับเราวันนี้ ปลอดภัยหายห่วงเพราะเรามีรับประกันรถไม่มีร่องรอยการชนหนักหรือน้ำท่วมแน่นอน ถ้าไปตรวจเจอเนี่ยยินดีรับซื้อคืน 100% ไปเลยครับ คันนี้เริ่มกันที่ไฟหน้ากันก่อนเลย เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ ตามด้วยล้อแม็กแต่งซิ่งสีทองขอบ 15 นิ้ว เข้ากับตัวรถสุดๆ และระบบเบรก ABS ช่วยป้องกันไม่ให้ล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมระบบปรับไฟฟ้า ขับขี่มั่นใจมากขึ้นด้วยเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุด ถัดมาที่เครื่องยนต์ iVTEC 4 สูบ 16 วาล์ว 1,500 ซีซี 117 แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ แถมยังรองรับพลังงานทางเลือกอย่าง E85 ด้วยครับ มาถึงด้านในตัวรถกันบ้าง ภายในออกแบบโดยใช้สีดำเป็นหลัก วัสดุหุ้มเบาะผ้าสีดำเข้มๆมาเลย พวงมาลัยแบบ 3 ก้าน พื้นที่โดยสารกว้างขวางนั่งสบาย Honda City มาพร้อมกับฟังก์ชันมากมาย เริ่มกันที่เครื่องเล่นเสียง MP3 วิทยุ CD เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับคันนี้ แถมยังมีช่องเสียบ USB และ AUX แอร์ระบบปรับมือเย็นฉ่ำ กระจกห้องโดยสารปรับไฟฟ้า มีที่วางแก้วน้ำ ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นด้วยแอร์แบ็กคู่หน้า 2 ฝั่ง รถของเราทุกคันรวมถึง Honda City คันนี้ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU 1 ปีหรือ 10,000 กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ที่เพจ Starcar รถยนต์มือสอง หรือมาทดลองขับที่โชว์รูมของเราได้เลยครับ